สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วน มาทุกคนหลังจากที่ฝนหันเศร้าตกแล้วเนาะตู้กับสีลงไปเก็บหอยอยู่ทางหลังเฮือคนหอยจักสิได้หอยหยังเนี่ยกะ ยังบ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า กังกันห่มนะจ๊ะกังกันห่มนะจ๊ะจับกระคุนะกระคุก็หอยซะนี่เลยนะแบบ บ่มีไผจับให้นะทุกคนบ่มีไผจับให้เนาะแต่กองเฮากะ ลงไปท่านะทุกคนเนาะไอ้เกดก็ลงไปท่าตู้หันสิลงไปน้ำหลังแบบนี้นะไป นะตากองหันก็ไปฮอดพุ้นได้แต่กองผู้ใด ไปเกตเฮา เพราะว่าผลมันตกยิบยับยิบยับยิบยับนะทุกคน ตู้ก็ลงมา เก็บ แต่ยังบ่ฮู้ว่าได้บ่ได้ได้บ่หอยค่ะ
อ่าเป็นกระปู ตัวหนึ่ง
ได้กระปูตัวหนึง
นี่กำหอยสามหน่วย
หอยหยัง
หอยกระต่าย <laughs> ได้หอยกระต่าย
ได้หอยกระต่ายทุกคนแล้วก็กระปู เอาจับจับจับกระคุจับกระคุเออแนวนี้เราบอ
มา เลาะหา
ไป เลาะทุกคน
ฝนตกมันก็สิ
มีอยู่บ่เด็ดๆคน อ๋อมีแต่หอยนี่ทุกคน
ฝนตกแล้วมันขึ้นมาเนาะได้ได้นี่
หอย ใช่ใช่ เออเด
มันอยู่
หอยขี้กระต่ายทุกคนมันอยู่ลุ่ม สี่ตัวหักหน่วยมันอยากน้อยนะทุกคนเนาะ ก็กระบอกเป็นอย่างซ้ำนี้ผู้ดีเซฟ ปูกระต่ายขนาดเลย เลาะเลาะเลาะต่อไปจักสิได้ไปสั่งอีก นอกจากหอยจักสิได้อย่างยังบ่ฮู้เลย สองคน <laughs> กางขนมคนละอันเฮียงเดียวเลยนะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน นี่โอ้ยความความความ โอ้ยตะกล้อง
จะ ไปกินข้าว
นี่ทุกคนสองหน่วย
นี่เด้
ใช่
ข้างหลัง
เด้ทุกคนตัวนี้กำลังไต่เลย
ใส่เออขึ้นฮอตเทิงที
นี่ กำลังไต่เลยทุกคน ใส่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 
นี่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 อีกนี่
โอ้ยเยอะแยะเลยฟังเอานี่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 มันไผ่กันอะไร
โอ้ยมันอย่างโอ้
<laughs> นี่ทุกคน มันขึ้นมาเป็นจุ้มเดี๋ยวอยู่นี่ อ่าคักขนาดเลย อีเมลก็ตายอันนั้นลงมานี่ทุกคน
อยู่น้ำคุณ
ว้ายเป็นจุ้มเป็นจุ้มโอ้หลายทุกคน หัวขี้กระต่ายแต่ว่า ตัวนี้มันน้อยน้อยตู้เสือบัวเอานะทุกคนเนาะสองหน่วยนี่ปล่อยลง หาหาหา เห็นเบาะบนทางพุ่นงุมคักนะ ใส่
อ่าขึ้นฮอดเทิงคุณหมอหา
อ้าวมันก็อยู่พี่เนาะมันก็อยู่เบาอยู่พี่
อ่าทุกคน อีเมลเอายูพี
เดี๋ยวจะอยู่กอง
เออเดี๋ยวทุกคน
กกส้มปล่อยนี่พอดีเลยล่ะต้มส้ม
นี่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 ทุกคนมันแบบ มันขึ้นมาเทิงวันนี้นะทุกคน
เอามันเข้าเบ้าเด้ยามมัน
เออสาวบ่าวคนโตแล้วมัน
นี่
เข้าเบ้าฝนตกมาเลยงานเด้นะกัน
ออกเนาะ
เอ๊เยอะแยะเลยเดี๋ยวทุกคน
ซอกเอารถฮะ
นี่ก็กำลังไต่อยู่
ออกมาละ ในกองกองนะมัน
ว้า ไต่ฮอตเทิงเลย
อ่ายามน้ำมา
นี่นี่นี่อ่าทุกคน
น้ำมันขึ้นฮอตปีเด้
นี่นี่นี่
อันนี้
เยอะแยะเลยหลายได้ทุกคนเลย
มันยังมากันไปเห็นอยู่เทิงเลยเห็นหลายเลยอยู่เทิง
ป้าอีกระปูมันอยู่เต็มของเฮาบ่
นี่เอาก็เอาไปใส่ในกระคู่ก่อนนะทุกคนเนาะ
แล้วเจอสิบ่
นี่อ้าเยอะแยะ
ว่าสิกระตายเนาะเออมันสิ
ได้ได้
นี่อันนี้ก็ไต่อีกแล้ว
ได้ได้
นี่ เสือเกต
อีขี้กระปูเอาบ่
เอา
หากมันมีมีลูกแล้วล่ะ
เออมันมีมีลูกแล้วปล่อย
ปล่อยมันเนาะ
นี่ เยอะแยะเลยเลยนี่ได้ เออหลาย
มันไต่ซะก่อนมันไต่ออกมาซะก่อนจากป่าตุ่ม
ไต่อะไรนี่ก็ไต่หลายเลย
เออแบบมันมันอ่อนจากเบ้ามันเนาะ
มันออกจากบ้านมันอยู่เทิงเลยนี่เด้
นี่ทุกคน
ถ้ามันไต่ขึ้นมาซะก่อน
อืม
ไต่หลายอยู่ไหน
อย่างว่ามัน
ขึ้นตามป่าหญ้าไอ้ทุกคน
เออ
เด้
เก็บเก็บเลยแหละตะกะไทย
นี่นี่นี่ โอ้ยแบบมันมันเห็นมันมันหลายหนะก็เลยแบบ อยากหาเฮาก็ได้ หาซอยเดียว ใส่ใส่ใส่ อ่ะ กระลงจับไป
ไม่ได้เติมนะคะ
หลายเลยทุกคนแบบว่ามันขึ้นมาอยู่เทิงนี่นะ
นะคะแต่อยืนน้ำคิดว่ามันอยู่แต่น้ำหนา
อ่า เยอะแยะเลย
มันเห็น
หิวแล้วอันกระคู่คือตู้ต่อลงทำอีกกับแบบนี้เนาะทุกคนเนาะแบบเดียวเลย ไหนไหนไหนโอ้
อ้าวบ่หน่วยหน่อย
น้อยๆมันปล่อยเออน้อยๆมันหับปล่อยก่อน ปล่อยลงปล่อยลงให้มันใหญ่ใหญ่แล้วเราจึงเอา
ตัวอะไร
สวบสวบสวบ มีแต่หอยขี้กระต่ายล้วนๆ ว้ายมีหนวดอีกกำลังไต่คักเลย จับเอา นี่ มีแต่หอยขี้กระต่ายหมดเลยได้ เนาะ
หอยนั่นผัดบ่มีเนาะหอย
อันนี้ฮะลงมาลุ่มแล้วทุกคน ตอนนี้ฮะกำลังพาเดี๋ยวลงมาลุ่มหมดแล้ว ไปเกียรติอยู่ทางหลังตู้นะทุกคนเนาะ ตู้กันย่างลงย่างลงแล้วก็แนมเบิ่งหอยพร้อม
ไปลวกจำแจ่วสม
เนาะก็สิแสบ เลาะกันนะทุกคน
กำลังมุ่นออกเลย
อีแม่ซีว่าทางนี้กำลังมุนออกว่าสามจะไปเบิ่งกันเลยทุกคนเลย ว้าย
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ไต่ออกมาเลย ไต่ออกเลย
นี่ทุกคน
หอยขี้กระต่ายเฮ้ย
อ๋อ
หอยหวานเฮ้ย
หอยนี้เขาว่าว่าเป็นราคาโอ้หลาย
เออบ่ได้เผาแล้วราคาดีแล้วมันก็เผาแล้วมันจะโกหกแล้ว
เป็นราคา นี่
ยังงามยกกันเขาเบาเนาะ
เออ เบา มันตกแล้วมันออก
อันนี้บททรง ซีเมนต์ โอ้
มันรู้ทางแกนั้นนี่มันออกแล้ว
เยอะแยะเลย
เลยอันนี้มันกำลังออก
นี่ กำลังไต่อันนี้ เงินอีพร้อม ยุงก็ได้หลาย
หอยอันนี้น่ะหอย
หอยขี้กระต่าย
เก้าหอยจูบลายนะ ค่อยๆ ครัว
คนอาบุมี่หอยอันนี้คือกระต่ายฉันแต่หอยเชอรี่
ครัวกินครัวคายแล้วตกแล้ว
อ่าโอเค นี่โอเค กำลังไต่อยู่เลย
จ้ะ
นี่ซะ
เออเออ มีหอยที่เพิ่มอ่ะ
มาเป็นขบวนการนะทุกคน ต้องเป็นขบวนการได้หาหอยต้องเป็นขบวนการ
เอ๊ะก็มา เด้อเลยเลยเลย เด้ เด้
ไอเกดว่าว่าบ่เห็นแต่อีแม่เห็นซีอยู่
เด้
ปลาตัวหมุนทุกคน
ฮะมันอยู่ในนี้ได้หอย
ถึงขั้น ถึงขั้นหมุนเพราะว่า
หอยค่ะ
นี่นะนี่นะ
เออมันเปลือกมัน
หอยเมา
นี่ไง อืม ฮัลโหล
ฮอดพุ่นละไปปะฮอดตู้แล้วผู้ ผู้ ย่านดูดูลงดูไปแล้วบ่ท่าตู้เลย ตู้พันยังอยู่พีเนาะทุกคนเนาะยังเห็นหอย กำลังไต่ นี่ ตู้ก็ไปน้ำหลังอ้าวตู้ก็ได้ หอยยังเก่าบนนะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นหอย หอยแดงหรือว่าหอยเชอรี่แบบนี้นะทุกคน แต่กลับไปโตเนาะ อ้าว นี่ เพราะว่าไปแบบบท่าเลยจักไปทางไหนนะทุกคนเนาะ ทางไปก็ต้องได้ลุยน้ำ ลุยน้ำไป ถึงจะเปียกแต่ก็ต้องไป
ต้นหยังคะไทย
โอ้ป่าตามป่าหญ้าขนาดเลยทุกคน
ต้นหยังคือมัน
หอยขี้กระต่าย
เราไปเจ้าเคยกินมันก็เป็นกินอะไรค่ะ
ต้องได้พึ่งหานะทุกคนเนาะเพราะว่ามันออก ตามป่าหญ้าแบบนี้นะ
อันนี้
ขึ้นมาจากทางลุ่มแล้วได้อยู่บ่ไอ้เกด ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
อายุหน่อยนึง
ได้อยู่หน่อยหนึ่งเนาะไปเบิ่งก่อน อ้าว ได้อยู่ทุกคนพอแรงอยู่ดอก ทุกคนกำลังออกจากเป๋าแบบกำลังขุดกำลังเขี่ยเลยดิ
กำลังบกมุ่นนี่
กำลังออกออกนะ
นี่ดิ นี่ดิกำลังออก
ก็นั่งมุนออกจากเป้า
กำลังหมุนออกนะทุกคนนี่
อืม กำลังม่นแล้วฝนนะนะ
กำลังหมุนทุกคน
แต่ฝนตกออกมาออกเลยเหรอบัดนี้
นี่ก็กำลังหมุนออก อ่า มีแต่หอยขี้กระต่าย อ้าวเอ้ยเกะ ไต่ ไต่ได้ไต่ดี
ชอบเบิ่งอีกแล้วแม่แถวแล้วมันนั่นเตือน
สองหน่วย สองหน่วย คันห่มกับป้าแล้วนะทุกคนเนาะป้าแล้วคันห่ม ต่อลงมาฮะนั่น ยัง
มาห้อยใส่นั่นเลยเสียง
ฝุ่นอยู่ บัดมาบัดนี้แล้วมันแห้งแล้วนะอ่ะ
มันหอมอันนี้หอย
อีเมเอามือนะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวนั่งเกต
อ๋อเด็กนี้คันโฮม
นี่ดิ
โอ้ย
แต่ยิ่งลงไปได้แต่ทางแต่ตาตา
ทุกคน เก็บหาแบบหาเก็บอย่างเลาะมือได้บัดนี้ได้ได้พักพี่สั่งอีแล้วมือนะ
อันในต้นมะแข้งไปปลูกมะเขือพวง
เออได้มะเขือพวงทุกคน
มะเขือพวงกับอัน
ผู้ผู้ทางเครื่องคุณ
เนี่ย
คันจะมีทางเครื่องคุณ แม่ยับ
เขือพวงนะทุกคนเนาะ หอยเป่า ไม่ถือ มอทุกคน หอยทากก็ยังออกทุกคน ไม่ว่าแต่นั้นหอยทากก็ยังออก เก็บเก็บเก็บ จักสิได้หลายได้หน่อยฉันไหนคงสู้พอเห็นแต่ เยอะแยะเลย หอยกำลังออกทุกคนเยอะแยะเลย อ่าแล้วทุกคนเนาะวันนี้ฮะตู้ก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่า ยุงก็หลายหลายบ่งหูครบเนาะภาคคักขนาดเลยเห็นเห็นคักเห็นแน่เลยนะทุกคนเนาะ
ว่าก็ห้อง มาเลย
เพราะว่า
เนาะ
ตู้กับอีแม่แล้วก็เอ้ยเก้กับสิได้อันผ้าเดียวหาเก็บหอยโตนะตู้ก็สิมาสรุปเลยนะทุกคนเนาะ นี่หอยที่ตู้เก็บได้มื้อนี้ พอพอกินแรงนี่นะทุกคนเนาะ เยอะแยะอยู่ได้ ทุกคน หลายๆอยู่นะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกะค่ำแล้วมัน
แข่งกับโมงกับเวลาได้หากินกันเลย
เดี๋ยวนี้มันกะจักจังโมงแล้วทุกคนเนาะเพราะว่ามันค่ำแห้งแล้วก็เออว่าแม่นมันค่ำแห้งแบบเสียได้ไปหาเลาะเก็บต่อค่ะนะทุกคนแล้วก็ผุ่นกระตุกยิบยับยิบยับ ค่อยๆอยู่นะทุกคนเนาะอ่าแต่ก็สิจากกันไปก็ขอขอบใจนะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสอยน้องสาวลาวคำม่วนเฮาถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงนะคะภาพชัดเจนขอโทษขออภัยนะไม่หลายนะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สอยน้องเฮาเนี่ยทุกคนเพื่อสิมีเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย